สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ติดตามความก้าวหน้าของงานก่อสร้าง อาคารต่อนะครับ หลังจากที่เราได้มีการ เทคอนกรีต คานคสลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทิ้ง เอาไว้ 1 วันนะครับ แล้วก็ทำการแกะแบบ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือการทำพื้นนะครับทำพื้นโครงสร้างนะครับ โดยพื้นเนี่ยจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับ ส่วนหนึ่งจะเป็น ใช้พื้นสำเร็จรูปนะครับ จะเป็นส่วนด้านในของตัวอาคารนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นด้านนอกนะครับ ส่วนที่ 2 ส่วนที่เป็นพื้นด้านนอกของอาคารกับพื้นห้องน้ำเนี่ยจะเป็นพื้นเทในที่นะครับ ก็คือการผูกเหล็กเสริมนะครับ มีการผูกเหล็กเสริมแล้วก็ เทคอนกรีตนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการวางเหล็กจะต้องมีการ เทลีนนะครับ เพื่อ ทำเป็นท้องแบบนะครับ ในขั้นตอนของการเทลีนเราก็ต้องการทำการเช็คระดับนะครับ เช็คระดับแนวที่เราจะมีการ เป็นท้องพื้นนะครับ ระดับเทลีนก็คือระดับของท้องพื้น เราจะทำการ บดอัดดินก่อนนะครับ ใช้ดินถมนะครับบดอัดดินให้แน่นแล้วก็ ประมาณหนาก็แล้วแต่ความหนานะครับ ก็คือเราจะเหลือเอาไว้ 5 เซนสำหรับการ เทลีนนะครับ หลังจากเทลีนเสร็จแล้วเราก็จะทำการวางเหล็กต่อไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ พื้น สำเร็จรูปนะครับ เป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปที่เราจะเห็นกันทั่วไปนะครับ จะมีความหนาอยู่5 เซนติเมตรเป็นแผ่นพื้นท้องเรียบนะครับ แล้วก็สำหรับการวาง พื้นแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ ขั้นตอนที่เราจะต้องทำเอาไว้ก่อนก็คือตอนที่เราเทคานเนี่ยจะต้องมีการเสียบเหล็กหนวดกุ้งเอาไว้นะครับ นะเพื่อที่หรือว่าเราเรียกว่าเหล็กเชียร์คีเนี่ยนะครับ จะเป็นเหล็กที่ใช้ ล็อกแผ่นพื้นนะครับ เชื่อม คอนกรีตที่เราจะเทใหม่กับตัวคานให้มันยึดติดกันนะครับ สำหรับการวางแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ เราจะต้องมีการ วาง ค้ำยันนะครับ เป็นค้ำยันชั่วคราว นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ แผ่นพื้นนั้นมีการ ทรุดตัวหรือหักตอนที่เราทำการเทคอนกรีตนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ มันก็จะมีตาราง นะครับข้อกำหนดแนะนำเอาไว้ว่า พื้นช่วงยาวเท่าไหร่นะครับ ถึงจะมีการค้ำนะ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับถ้าแผ่นพื้นเนี่ยมันเกิน ประมาณ 2 เมตรขึ้นไปนะครับ จะทำการค้ำยันนะครับ สำหรับพื้นส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ ถมดินแล้วก็เทลีนนะครับ เพื่อที่จะทำการวางเหล็กเทพื้นนะครับ เราจะต้องมีการวาง ท่อระบบต่างๆ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งการที่เราจะวางตำแหน่งของ ท่อให้ถูกต้องนั้นเราจะต้องมีการจัดทำแบบ Shop Drawing ของห้องน้ำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ โดยจะต้องมีการจัดวางตำแหน่งของสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นเราถึงจะนำแบบ ที่เราจัดทำแบบห้องน้ำเสร็จแล้วนะมันเอามาทำเป็น แบบ ของ ท่องานระบบนะครับ ซึ่งก็ต้องดูเรื่องของ ตำแหน่งท่อ น้ำทิ้งแล้วก็ทิศทางการ วางตำแหน่งของถังบำบัดนะครับ เพื่อที่จะเดินแนวท่อไปให้ถูกต้องนะครับ สำหรับการวาง แบบท่อนั้นเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการวาง support นะครับ เพื่อกันท่อ นะทรุดตัวจาก ดินที่ทรุดลงไปนะครับ เราจะต้องมีการ ทำ support เพื่อยึดท่อเอาไว้นะครับ ซึ่งวิธีการทำ support เราก็จะใช้เหล็กฉากนะครับ นำมายึด เป็นตัวยึดเข้ากับตัว คานคอนกรีตนะครับ แล้วก็ใช้ ที่เรียกว่า U นะครับ เป็นตัว U hang นะครับ ยึดเข้ากับเหล็กฉากอีกทีหนึ่งแล้วก็คล้อง ล็อก กับตัวท่อเอาไว้นะครับ ซึ่งขนาดของ U hang เราก็จะใช้ตามขนาดของท่อนะครับ ท่อ 4 นิ้วก็จะมีขนาด 4 นิ้วนะครับ ส่วนท่อ 3 นิ้วนะครับ ก็จะมีขนาด 3 นิ้วนะครับ ก็จะยึดท่อไว้ตามตำแหน่ง ที่อยู่ใกล้กับคานคอนกรีตนะครับ เราก็จะยึดตรงนั้นนะครับ
ครับอันนี้เป็น พื้นนะครับที่จะเทนะครับ ก็จะมี2ส่วนนะครับ อันนี้เราทำเสร็จแล้วก็จะเป็นส่วนของพื้น สำเร็จรูปนะครับ อันนี้จะวางในแนวทิศทางแบบนี้นะครับ ก็ อย่างที่เราเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แผ่นพื้นมันก็จะวางตามทิศทางที่ออกแบบ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีการวาง wire mesh นะครับเหล็ก wire mesh ข้างบนนะครับ ขนาด 4 มิลนะครับ เป็นเหล็กขนาด 4 มิล แล้วก็ ช่องนะครับเป็น at 20นะครับ ขนาดช่องคือ 20คูณ20นะครับ กว้างยาว 20 เซนติเมตร ยาว 20 เซนติเมตรนะครับ ตรงหัวท้ายแผ่นก็จะมีการ เหล็กที่เสียบเอาไว้นะครับ เป็นเหล็กแล้วล็อกหัวแผ่นนะครับ ที่เราปักไว้เราก็จะพับนะครับ พับมาล็อกหัวแผ่นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาผูกยึดไว้กับ เหล็ก wire mesh นะครับเราทำเสร็จแล้ว อันนี้เขาจะปักเอาไว้คือตามแบบเนี่ย อันนี้ก็ใช้เหล็ก 9 มิลนะครับ ปกติทั่วไปเราเห็นเป็น 6 มิล แล้วก็จะเป็น at 30นะฮะ อันนี้เขาเป็น 9 มิลแล้วก็ at 40 คือระยะห่าง 40 เซน ก็จะปัก สลับกันเป็น at 20 สลับกัน แล้วก็พับลงสลับกันคนละด้านนะครับ อันนี้นะก็จะวางไว้อย่างนี้ นะครับ ส่วนอันนี้เป็นด้านขอบก็จะเป็น at 40นะครับพับลงมาแบบนี้ ครับ เรามาดู การ ทำพื้นนะครับ แบบที่เป็นการวางแผ่นนะฮะ มันจะมีอยู่บางเคสนะครับ ที่เราจะเจอแน่ๆ เวลาที่ เราวางแผ่นสำเร็จรูปเนี่ยแผ่นสำเร็จรูปมันมีขนาด ที่ผลิตมาเป็นมาตรฐานคือหน้าเนี่ยมันกว้าง นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเนี่ยความกว้างของหน้ามัน 35 เซน ทีนี้บางครั้งเนี่ยเวลาเราวางแผ่น เวลาวางลงช่องมันจะไม่พอดีบางทีมันจะเหลือเศษ นะครับ บางทีอาจจะกว้าง บ้างน้อยมากบ้างน้อยบ้างนะครับก็แล้วแต่ว่าช่วงคานเท่าไหร่ ก็มันมีก็ตั้งแต่20นะครับ30เซน ถึง10เซนนะครับปกติอาจจะเป็น10เซนถึง30เซนอะไรเงี้ยเพราะถ้าเป็น อาจจะประมาณ10ถึง20เซนเพราะว่าถ้ามันกว้างกว่านั้นบางที ช่างก็อาจจะปรับให้มันไปเกยคานนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเคสเนี้ยก็ วิธีการก็คือเราก็ต้องผูก ก็คือช่องว่างตรงนั้นเนี่ยมันจะมีช่องแบบนี้นะครับ เหลือเศษ ซึ่งมันจะวางแผ่นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันถ้าวางแผ่นมันก็จะเลยเสา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะผูกเป็นเหมือนเป็นพื้นเทในที่ธรรมดานะครับก็ผูกเหล็กเป็นเหล็กตะแกรง ก็ใช้เหล็กด้าวเหมือนเหล็กพื้นที่เราเสริมทั่วไปนะครับผูก2ชั้นบนล่าง นะฮะก็เอามาผูก วางพาดแบบนี้ก็จะมีเบรกเมน วิ่งถ้าแล้วแต่ว่ามันเหลือเท่าไหร่ถ้ามันเหลือ20เซนเราก็ใส่สัก2เส้นครับเหล็กเมนบนล่าง นะครับแล้วก็ใส่ตะแกรงพาดแอดปกติพื้นก็แล้วแต่ว่า มันรับโหลดเท่าไหร่ก็พื้นก็มีตั้งแต่แอด30แอด20แอด25ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ลักษณะของพื้นอย่างที่เนี่ยพื้นทั่วไปมันแอด30เป็นเหล็ก9แอด30นะครับ แล้วเราก็ผูก ให้เป็นตะแกรงเอาเหล็กเสริมมาผูกเป็นเหล็ก9นะครับแบบนี้ นะครับแล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่เราเว้นไว้อย่างนี้เพราะว่า เนื่องจากตรงนี้มันเป็นร้านกาแฟมันจะมีช่วง ที่เป็นเคาน์เตอร์บาร์มันจะไม่มีเสาไม่มีผนังลงมา ทีนี้มันจะต้องมีท่อน้ำทิ้งเอาไว้เวลา อยู่ใต้เคาน์เตอร์เวลาทำพวกกาแฟพวกอะไรพวกนี้ มันก็จะมีท่อน้ำดีกับท่อน้ำทิ้งโผล่ขึ้นมาตรงกลางร้าน เราก็เลยแบ่งช่องตรงนี้ให้ทำเป็นพื้นเทในที่ นะครับเนี่ยเพื่อที่จะวางท่อ ก็เลยเว้นพอดีว่าแผ่นมันลงแล้วมันเหลือเศษอยู่ประมาณ20เซน นะครับเราก็เลยให้ตรงนี้ เป็นเว้นเอาไว้เพื่อสำหรับการวางท่อน้ำทิ้งใต้เคาน์เตอร์แล้วก็ มีท่อน้ำดีขึ้นมาตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับจะมี โครงสร้างส่วนที่เขาเป็นห้องน้ำเขาจะมันเป็นโครงสร้างที่เชื่อมกันแต่จะแยกออกมาไว้ด้านหลังนะครับ เนี่ยโครงสร้างมันจะเชื่อมคาน ห้องน้ำเนี่ยจะมาฝากเข้ากับคานของตัวอาคาร ตรงนี้นะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นพื้น เป็นการผูกเหล็กนะครับผูกเหล็กเสริมแล้วก็เทในที่นะครับ นี่ก็วางท่อเสร็จเทลีแล้วก็วางเหล็ก นะฮะ เรียบร้อย นะครับส่วนด้านหน้าทางเข้านะครับตรงนี้จะเป็นทางด้านหน้าทางเข้าอาคารตรงนั้นจะเป็นแรมป์ นะครับสำหรับขึ้นมาตรงนี้จะเป็น ระเบียงทางเข้าด้านหน้านะครับมันจะลดระดับลงมาจาก ตัวอาคารนะครับ นะฮะแล้วก็ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นพื้นแบบผูกเหล็กเทในที่นะครับ ก็จะมีลดระดับเราก็จะต้องปิดรูตรง ด้านข้างแบบนี้นะครับ ต้องตีเหล็กปิดเพราะว่าตรงนี้มันจะต่างระดับแล้วก็จะมีช่องในการพอวางแผ่นพื้นแล้วมันจะมีช่องนะครับ ทีนี้ตรงนี้มัน สำหรับให้พอพื้นต่างระดับแต่ว่า ในการทำอันนี้เขาจะทำรองรับ สำหรับให้วีลแชร์หรือคนพิการขึ้นเพราะฉะนั้นพื้นเนี่ยมันจะไม่ได้เป็น step ที่มันต่างระดับแต่มันจะไม่เป็น step คือมันจะต้องให้รถเนี่ยขึ้นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเทปาดเป็น slope นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เราจะปาดนะครับก็คือมันจะต่างระดับแต่ว่าเราจะทำให้เป็น slope ขึ้นไปเนี่ยแต่ตรงนี้ ให้เป็น slope ขึ้นไปหาข้างบนมันจะเอียงขึ้นไปนิดนึงเพื่อให้รถเข็นขึ้นได้ นี่ผูกเหล็ก ตรงนี้เดี๋ยวชั้น2เนี่ยมันมี2ชั้นนะตรงนี้ เหล็กตรงนี้มันเราจะเสริมตรงช่วงตรงกลางเนี่ยจะเสริมเหล็กเพิ่ม นะครับ ข้างหน้าจะเป็นเหล็ก เป็นแรมลงลากออกไปด้านล่างนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เมื่อเตรียมงานทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการเทคอนกรีตพื้นนะครับ ซึ่งก่อนที่จะทำการเทคอนกรีตนั้นเนี่ย เราจะต้องทำความสะอาดพื้นผิวให้มีความสะอาดเรียบร้อยปราศจากฝุ่นผงใดๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นคอนกรีตเก่าอย่างเช่นผิวคานแล้วก็ส่วนที่เป็นแผ่นพื้นนะครับ ก็พยายามจะให้มันมีการฉีดน้ำให้มีความชื้นนะครับ เพื่อป้องกันการ ดูดน้ำจากคอนกรีตที่เทใหม่นะครับ ช่วยลดการแตกร้าวของคอนกรีตที่เทใหม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นการช่วยเพิ่มการยึดเกาะระหว่างปูนเก่ากับปูนใหม่ได้นะครับ สำหรับข้อควรระวังในการเทคอนกรีตพื้นสำเร็จรูปนะครับ ก็คืออย่าเทกองเป็นจุดเดียวสูงๆนะครับ ตอนที่เราปล่อยคอนกรีตลงมานะครับ บางครั้งชอบที่จะปล่อยเป็นจุดเดียวแล้วก็เทสูงเกินไปบางทีจุดนั้นนะครับ มันจะรับน้ำหนักมากนะครับ ทำให้แผ่นพื้นมีโอกาสที่จะหักได้นะครับ วิธีการเทก็คือพยายามเทกระจาย แล้วค่อยๆเทกระจายออกไปนะครับ อย่าเทสูงมาก บริเวณจุดที่ปล่อยคอนกรีตลงก็ควรจะปล่อยบริเวณที่อยู่ใกล้ๆคานหรือตรงที่เป็นตัวคานนะครับ ซึ่งมันจะช่วยรับน้ำหนักรับแรงกระแทกของปูนได้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ การเทคอนกรีตใดๆก็ตามนะครับ เราไม่ควรจะเติมน้ำเพิ่มนะครับ แล้วก็หลังจากที่เทเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องมีการบ่ม คอนกรีตต่อไปนะครับ เพื่อเพิ่มกำลังคอนกรีตนะครับ